สวัสดีค่ะ ดิฉันภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ ในนามสำนักพิมพ์บ้านแม่มดและนีโอกรุ๊ปนะคะ วันนี้จะมาขอความรู้จากอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียม ซึ่งท่านเป็นบรมครูโหราศาสตร์ด้านภาคคำนวณ เมื่อสมัยก่อนนะคะ อาจารย์ได้เขียนบทความลงในนิตยสารเล่มหนึ่ง ต้องขออภัยดิฉันจำชื่อไม่ได้ อาจารย์เขียนเรื่องเอ่อการผูกดวงคนที่เกิดต่างประเทศ ถ้าอย่างนั้นหนูจะขอความรู้กับอาจารย์ว่า คนที่เกิดต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือคนไทยที่ไปเกิดต่างประเทศ เวลาที่เขาจะมาดูหมอกับ บ้านเราหรือว่าหมอดูแบบดวงไทย เขาจะผูกดวงได้ไหมคะอาจารย์
ในความคิดของผมนั้น ถ้าใครเป็นนักโหราศาสตร์แล้วก็ควรจะ พยากรณ์คนได้ทั่วโลก
อืมค่ะ
เหมือนกับพวก ใช้ดาวสากล
ค่ะ
เขาก็ไม่จำกัดว่าคนเกิดที่ไหน
ค่ะ
แต่ว่า สำหรับ คนที่เกิดต่างประเทศ
อืม
แล้วก็ผูกดวงไทยนั้นมันต่างกับดวงสากลตรงที่ว่าดวงไทยนั้นใช้สมบูรณ์ดาวณเวลาประเทศไทย
ณเวลาประเทศไทยคำว่าขอโทษค่ะอาจารย์คำว่าณเวลาประเทศไทยก็คือณเวลามาตรฐานประเทศไทยใช่ไหมคะ
คำว่าณเวลาประเทศไทยคือก็คือเวลามาตรฐานประเทศไทย คือก็ถือว่าเวลามาตรฐานประเทศไทยนั้นอยู่ที่ รองอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าองศาตะวันออก
ค่ะ อ๋อที่
ตอนนี้ ต่างกับดวงสากลตรงที่ว่า คน ผูกดวงสากลเขา เขาใช้ปฏิทินสากลเขาก็ต้องแปลงเวลาไปที่ ยี เอ็ม ที
อ๋อค่ะ
เพราะปฏิทินสากลแปลงไปที่ ยี เอ็ม ที
ค่ะ
ถ้าดวงไทยก็ต้องแปลงมาเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทยก็แปลงไปที่หนึ่งร้อยห้า
อืม อ๋อค่ะร้อยห้า
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็คือที่จังหวัดอุบลใช่ไหมคะอาจารย์ เวลามาตรฐานประเทศไทยที่ร้อยห้าองศาตะวันออกที่จังหวัดอุบล
ก็ก็ผ่านจังหวัดอุบลนะผ่านจังหวัดอุบลแต่อยู่ข้างๆ
อ๋อค่ะอาจารย์ <laughs> ค่ะอาจารย์ค่ะ
<laughs> แต่นี้ เมื่อการ เราก็ต้องแปลง คนที่เกิดต่างประเทศมาเป็นเวลา ประเทศมาตรฐานประเทศไทย
ค่ะ
แปลงมาเพื่อหา สมมุติดาว
ค่ะ
ตามปฏิทิน
ค่ะ
เท่านั้น
อืม
เพราะที่ผมพูดว่าเท่านั้นก็หมายความว่า ดาวในปฏิทินนั้นใช้เวลามาตรฐานประเทศไทย
ค่ะ
เมื่อเราจะหาสมุดดาวเราก็ต้องแปลเวลามาเป็นมาตรฐานประเทศไทย
ค่ะ
ส่วนการหาแต่ดาวแต่การผูกดวงต้องหาสมุดลัคนาด้วย
ค่ะ
ในการหาสมุดลัคนานั้น เราไม่ได้ใช้เวลาประเทศไทย เราใช้เวลาท้องถิ่นณที่เกิด
อืมค่ะอาจารย์
เช่นผมยกตัวอย่างนี้ คน เอาที่คนรู้จักกันเนี่ยเช่นว่าเมืองบอสตัน
ค่ะ
ก็ต้องหาเวลา เกิดท้องถิ่นที่บอสตัน
อืม
ไม่ใช่แปลงเวลาเกิดมาเป็นประเทศไทย
อื
เมื่อได้เวลาเกิดที่บอสตันแล้วก็เอาเวลา
ม
ท้องถิ่นที่บอสตันไปหาสมุดลัคนา
อื
งานการผูกดวงไทยในต่างคนต้นคนเกิดประเทศนั้นเราแยกไปสองอย่าง
ม ค่ะ อืมค่ะ
คือ แปลงทุกดาวมาเป็นประเทศไทยเพื่อหาสมุดดาว
อืม
แล้วก็แปลงเวลาเกิดเป็นเวลาท้องถิ่นเพื่อหาสมุดลัคนา
อ๋อ ก็คือต้องต้องแยกตรงนี้ให้ชัด เพราะว่าคนละประเด็นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ถ้าอย่างนั้น เราสามารถผูกดวงแบบโหราศาสตร์สากล แล้วก็หรือโหราศาสตร์ยูเรเนียนสำหรับคนที่เกิดต่างประเทศได้ไหมคะอาจารย์
ถ้าพอเรา ขอโทษแต่ที่ถามผม จะใช้ปฏิทินอะไรไม่ทราบ
อ๋อ
ปฏิทินไทยหรือปฏิทินสากล
เราต้อง อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนที่อาจารย์ได้แนะนำเรื่องการผูกดวง
ครับ
ถ้าอย่างนั้นหนูขอให้อาจารย์อธิบายว่าถ้า กรณีโหรนักโหรหรือนักโหราศาสตร์สากล หรือนักโหราศาสตร์ยูเรเนียน จะผูกดวงคนที่เกิดต่างประเทศ โดยใช้ปฏิทิน จี เอ็ม ที แล้วก็ปฏิทินแบบปฏิทินไทย อาจารย์ช่วยอธิบายความต่าง ของปฏิทินที่เราใช้ด้วยค่ะ
ปัญหามันก็อยู่ที่ว่า ต้องการดาวกี่ดวง ถ้าไปที่ไทยนั้นเรามีดาวอยู่สิบดวง
อ๋อ ค่ะอาจารย์อ๋อ
คือตั้งแต่ที่ถึงบนอยู่เออเกตบนอยู่เกต
ค่ะ ค่ะ
แต่สากลนี้ดาวเกตก็ไม่ใช่เกตไทย
อืม
สากลก็มีถึงปลูโตแล้วก็ ถ้าอยู่เนียนก็มีถึงโพไซดอน
อ๋ออ๋อ
จำนวนดาวไม่เท่ากัน
ค่ะอาจารย์
มันอยู่ที่จะใช้ปฏิทินอะไร
อืม
และถ้าเมื่อเรารู้ว่าจะใช้ปฏิทินอะไรแล้วเราก็ต้องแปลงเวลาเกิด ไปตามเวลาที่มาตรฐานเดียวกับปฏิทินที่ใช้
อ๋อ เพราะฉะนั้นจุดนี้อาจารย์มักจะย้ำเสมอเลยนะคะ ว่าตอนที่มาเรียนเราต้องรู้ว่าปฏิทินที่เราใช้งานอยู่นั้น เป็นปฏิทินมาตรฐานอะไร ยกตัวอย่างเช่น ปฏิทินเรียกว่า ephemeris เนี่ยก็คือปฏิทินมาตรฐาน จี เอ็ม ที หรือปฏิทินลาฮิลีของอินเดียก็เป็น มาตรฐานของอินเดียถูกไหมคะอาจารย์
จะใช้มาตรฐานอะไรนั้นปกติเขาจะบอกว่านี่ในปฏิทิน อย่างปฏิทินลาฮิลีเขาเดียเขาจะมี
อืมค่ะอาจารย์ อืม
เวลามาตรฐานอยู่สองเวลา
อืม
คือเวลา India Standard Time
อ๋อค่ะอาจารย์
คือ ก็ตรงกับเวลา ยู ที ตีห้าสามสิบ
อ๋อค่ะอาจารย์
เวลาตีห้าสามสิบที่เดียนั้นก็ตรงกับศูนย์ ยู ที
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือจุดนี้จะต้องระวังในการที่เราจะแปลงหน่วย
ถ้าเราแปลเป็นเวลา ที่อินเดีย ก็แปลง ก็ถือว่าในปฏิทินนั้นใช้เวลาตีห้าเป็นตำแหน่งดาวณเวลา ห้านาฬิกาสามสิบที่อินเดีย
อ๋อ
ถ้าแปลไปอีทีก็หมายความว่าปฏิทินของอินเดียนั้น ใช้เวลาศูนย์นที่อีที
อ๋อค่ะอาจารย์
ก็ปฏิทินเดียวกันแหละแต่คนจะแปลเวลาที่ไหนเท่านั้นเอง
ค่ะดังนั้นก็คือนักโหราศาสตร์จะต้องรอบคอบเวลาที่จะผูกดวงลูกค้า
เรื่องนี้ก็ผมถือว่า เป็นความ จำเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
สำหรับผู้ใช้ปฏิทิน เมื่อจะเฉลี่ยค่าจากปฏิทินแล้ว ก็ต้องรู้ว่าปฏิทินปฏิทินที่ใช้นั้นเขาบอกตำแหน่งนานเวลาเท่าไหร่
ค่ะ
เท่าที่ผมพบมา มักจะถามลูกคนที่มาศึกษากับผมว่า ปฏิทินที่รู้ไหมปฏิทินที่ใช้เนี่ย เขาใช้ เวลามาตรฐานที่ไหน บางคนไม่ทราบ
อืม
คือก้มหน้าก้มตาจะเปิดแล้วก็ยี่สิบสี่นาฬิกาอย่างเดียว
อืมค่ะอาจารย์ค่ะ
คือจำอยู่อย่างเดียว
ค่ะอืม
แล้วพอเมื่อจำอยู่อย่างเดียวก็เลยใช้ปฏิทินอื่นไม่เป็น
อืม อืมค่ะอาจารย์
แต่ถ้าเรารู้ว่าปฏิทินไหนก็ใช้เวลาอะไรไว้ใช้เวลามาตรฐานที่ไหนแล้ว
อืม
เราจะใช้เป็นทุกปฏิทิน
อืมงั้นหนูขออนุญาตอาจารย์หยิบปฏิทินขออนุญาตนะคะอาจารย์ ขออนุญาตอาจารย์หยิบปฏิทินถ้าอย่างนั้นอาจารย์คะอย่างนี้อย่างเล่มนี้ปฏิทินโหรแบบดาราศาสตร์ของอาจารย์อารีสวัสดีอาจารย์เขาได้บอกไว้ตรงไหนคะว่าเขาใช้เวลามาตรฐานอะไรคะอาจารย์
ที่บอกเวลาเนี่ยผมจะขีดเส้นใต้ไว้อะ
อ๋อ นี่ค่ะก็คืออาจารย์จะย้ำเสมอว่าทุกครั้งที่เรามีปฏิทินที่อยู่ในมือเราจะต้องรู้ว่าปฏิทินนี้ใช้เวลามาตรฐานอะไรแล้วก็เวลาเท่าไหร่ใช่ไหมคะอาจารย์ ตรงนี้ใช่ไหมคะที่อาจารย์ขีดเส้นแดงไว้
เออตรงนี้ใช่ที่ผมขีดไว้ตรงนี้
อ๋อต้องดูก่อนเสมอ
อืม
ค่ะอืมเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นก็คือต้องบอกว่า งานสำหรับนักโหราศาสตร์นอกจากจะต้องรอบคอบในการผูกดวงผูกดวงลูกค้าให้ถูกต้อง
ตอนนี้ผมผมอยากจะขอโทษผมจะมีเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งคือว่า
แล้ว ค่ะ ค่ะ
ถ้าข้อที่ผมประสบมาเนี่ย ถ้าจะผูกดวงไทยอย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้วว่า จะต้องแยกกัน ว่า หาสมมุติดาว
ค่ะ
ก็ใช้เวลามาตรฐานเดียวกับปฏิทิน
อืมค่ะอาจารย์
แต่ถ้าจะหาสมมุติลัคนาก็ต้องใช้เวลาท้องถิ่นแต่ที่พบมาปรากฏว่า
อืมเวลาท้องถิ่น
บางคนก็เอาเวลาท้องถิ่นไปหาสมมุติดาวและลัก
อืม
บางทีก็เอา เวลามาตรฐานไปหาสมมุติดาวและลัก
อืม ค่ะ
ถ้าทำ ใช้เวลาเดียวกันไม่ว่าที่หนึ่งและที่ใด มันก็ไม่ถูกทั้งสองอย่าง
ค่ะ อืม
ถ้าให้ถูกทั้งสองอย่างคือลัคนา ถูกต้องตามหลักเกณฑ์แล้วก็สมมติดาวก็ถูกต้องแบ่งเป็นสองเวลาเป็นสองที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเวลาท้องถิ่นกับเวลามาตรฐานตามปฏิทิน
อืม ค่ะอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นก็คือวันนี้เพื่อนๆนักโหราศาสตร์ได้รับความรู้เกี่ยวกับการผูกดวง และอาจารย์บุนนาคย้ำเสมอนะคะว่า คนที่เป็นโหรไม่ว่าจะใช้ศาสตร์วิชาอะไรก็ตาม ต้องสามารถผูกดวงของคนที่เกิดในพิกัดต่างๆได้ทั่วโลกไม่ว่าจะเกิดในเมืองไทยหรือเกิดที่ต่างประเทศนะคะ เพื่อนๆที่ฟังแล้วก็ยังไม่ชัดก็คือสามารถฟังซ้ำๆเปิดฟังซ้ำๆท่านจะเข้าใจความหมายทุกข้อความที่อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมได้กล่าวไว้ใน YouTube สำหรับตอนนี้ซึ่งดิฉันมองว่าเป็นตอนที่สำคัญมากๆเพราะก่อนที่ดิฉันจะมาเรียนกับอาจารย์บุนนาคก็มีความสับสนในเรื่องของการผูกดวงมากพอสมควรนะคะรวมถึงการใช้ระบบปฏิทินต่างๆค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนักโหราศาสตร์ที่ติดตามนะคะแล้วก็อยากรู้ความเคลื่อนไหวก็เข้าไป เข้าไปเช็คความเคลื่อนไหวได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นีโอสตาร์กรุ๊ป ดอท คอม แล้วก็ Facebook สำนักพิมพ์บ้านแม่มดขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ